มึงก็คิดดูเอาดีๆแล้วกันนะ ว่าถ้าบอกโค้ชอะแล้วเขาจะเชื่อใคร มึงเคยบอกกูว่ากูลูกรักโค้ชไม่ใช่เหรอ กูว่าเรามาญาติดีกันไว้ดีกว่าปะ
ไอ้สัตว์ ออกไปกูไม่ชอบหน้ามึง
แล้วแต่มึงเลย ไม่ชอบหน้าก็ได้ แต่อย่ามาชอบกูก็แล้วกัน ระวังตัวไว้เลย กูจะต้องเป็นเพื่อนกับมึงให้ได้